เมื่อวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ทาง Cartier ประเทศไทยได้จัดงาน Watch and Wonder Novelty Preview ให้กับสมาชิกในกลุ่ม Cartier Watch Club Thailand ซึ่งงานจัดกันที่ The Firefly Bar ชั้น G โรงแรมสินธรเคมปินสกี้ ซึ่งงานนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสอันดีที่เหล่าบรรดานักสะสมนาฬิกาที่ชื่นชอบในนาฬิกา Cartier ได้มีโอกาสมารวมตัวกัน และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญ เมื่อนาฬิกาพร้อม คนก็พร้อม ในงานเราได้พบกับนาฬิกา Cartier รุ่นใหม่ในปีนี้ มีทั้งคอลเลกชันซันโตส ปองแต อาชา และขาดไม่ได้นั่นก็คือ Cartier Tank มาให้พวกเราทดลองและสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ส่วนจะใกล้ชิดกันขนาดไหนนั้น ขอใช้ภาพบรรยายแล้วกันครับ หลายท่านแค่ลองคงไม่พอครับ ต้องส่องกันเลยทีเดียว และสิ่งสำคัญเมื่อนักสะสมนาฬิกามารวมตัวพบกัน นั่นก็คือการทำ table shot ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ Cartier ประเทศไทยและทีมงานทุกท่านที่ได้จัดงานดีๆในครั้งนี้ ช่วง Watch Up ขอลาไปก่อน พบกันครั้งหน้ากับข่าวสารวงการนาฬิกา